เมนูนำเสนอเช้านี้ครับ ผัดกะเพราหมูสามชั้น สับ แล้วก็มะเขือขื่นครับแซ่บๆครับ พี่น้องลองไปทำดูครับ อืม เลยครับ อืม เริ่มกับใบชะพูครับ อืม เลยครับ ผัดกะเพรา หมูสามชั้นสับ ใส่มะเขือขื่นครับ เลยครับ ผมว่ามัน ยังไม่มีใครเคยทำครับอาหารตามสั่งนี้ครับ เออมาสั่งดูครับผมว่าไม่มีครับ ผัดกะเพรา หมูสามชั้นสับใส่มะเขือขื่นครับไม่มีครับผมว่าไม่มีครับ เลยครับออกมันๆแล้วก็มะเขือขื่นก็ เข้ากันครับ เผ็ดๆครับ